สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึก วันนี้เราจะมาขุดคุยบทเรียนนะครับ จากความผิดพลาดในอดีตของการลงทุน มี 4 กรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆครับ บริษัทที่เคยรุ่งโรจน์แต่ก็ล้มลงอย่างไม่น่าเชื่อ เรื่องทั้งหมดนี้มาจากหนังสือคลาสสิก The Intelligent Investor ของ Benjamin Graham บทที่ 17 ครับ
ใช่ค่ะ บทที่ชื่อว่า Four Extremely Instructive Case Histories หรือ 4 กรณีศึกษาที่ให้บทเรียนอย่างยิ่ง ซึ่งแต่ละเคสเนี่ย โอ้โห มีแง่มุมให้เราเรียนรู้เยอะมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ เป้าหมายวันนี้ก็คือสกัดเอาบทเรียนสำคัญออกมาให้ได้นะครับ จะได้เห็นว่าสัญญาณเตือนต่างๆ ที่คนมองข้ามไปมันเป็นยังไง ความเสี่ยงของการโตเร็วๆด้วยหนี้สิน หรือว่าการไปไล่ตามกระแสแฟชั่นโดยไม่ดูพื้นฐานเนี่ย มันน่ากลัวแค่ไหน เอาล่ะครับ ลองมาเริ่มกันที่เคสแรกเลย Penn Central Railroad นี่ ตอนนั้นช็อกกันทั้งวงการเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ช็อกมาก เพราะ Penn Central ตอนนั้นคือบริษัทรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐเลยนะคะ แต่กลับล้มละลายในปี 1970
โอ้โหจากหุ้น 86 ดอลลาร์กว่าๆ ปี 1968 เหลือแค่ 5 ดอลลาร์นิด ๆ ในปี 1970 หายไปเยอะมาก เกิดอะไรขึ้นครับกับยักษ์ใหญ่รายนี้
สิ่งที่เกรแฮมชี้ไว้นะคะ แล้วมันน่าสนใจมากๆ คือท่านบอกว่าการล่มสลายครั้งเนี้ย จริง ๆ แล้วมันไม่น่าประหลาดใจเลยสำหรับคนที่วิเคราะห์แบบยึดหลักการพื้นฐานจริง ๆ นะคะ คือสัญญาณเตือนมันชัดเจนมาก มาหลายปีแล้วด้วย แต่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป
สัญญาณที่ว่านี่มันชัดขนาดไหนครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ตัวที่ชัดที่สุดเลยนะคะ เกรแฮมให้ความสำคัญมาก คืออัตราส่วนความสามารถในการชำระดอกเบี้ยค่ะ หรือ interest coverage ratio ตัวเลขนี้มันฟ้องเลยว่า Penn Central เนี่ยกำไรจากการดำเนินงานจริง ๆ มันไม่ค่อยจะพอจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ได้สบาย ๆ มานานแล้ว คือต่ำกว่าเกณฑ์ที่นักลงทุนรอบคอบควรจะรับได้ ว่าง่าย ๆ คือหาเงินมาจ่ายดอกเบี้ยได้แบบปริ่มๆน้ำซึ่งมันเสี่ยงมากนะคะ
อือหือ แค่เรื่องดอกเบี้ยนี่ก็ดูน่าเป็นห่วงแล้วนะครับ มีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีอีกจุดค่ะที่น่าสังเกตคือบริษัทเนี่ยแทบจะไม่ได้จ่ายภาษีเงินได้เลย หลายปีติดต่อกัน ทั้งๆที่ในงบกำไรขาดทุนก็รายงานว่ามีกำไรนะคะ
อ้าว ไม่จ่ายภาษีทั้งที่มีกำไร มันแปลกๆไหมครับ
แปลกค่ะ ควรจะเอะใจเลยว่า เอ๊ะกำไรที่เห็นในกระดาษเนี่ยมันเป็นกำไรจริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นแค่ตัวเลขทางบัญชี
อาจจะใช้เทคนิคทางบัญชีบางอย่าง หรือว่ากำไรนั้นมันไม่ใช่เงินสดจริง
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ อาจจะสะท้อนว่ากำไรที่รายงานไม่ใช่กำไรจากเงินสดที่จับต้องได้จริง ๆ หรืออาจจะใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีจนหมด หรืออาจมีการตกแต่งตัวเลขทางบัญชี ซึ่งนักลงทุนที่ละเอียดหน่อย ควรก้มลงไปดูงบกระแสเงินสดจริง หรืออ่านหมายเหตุประกอบงบการเงินให้ดีๆ ค่ะ ว่ากำไรนั้นมันมาจากไหน คุณภาพเป็นยังไง
เข้าใจแล้วครับ แปลว่าบทเรียนจาก Penn Central เนี่ย ไม่ใช่แค่ดูตัวเลขผิวเผิน แต่ต้องตั้งคำถามกับมันด้วย อย่าไปติดกับดักชื่อเสียง หรือขนาดของบริษัท แม้จะใหญ่แค่ไหนก็ตาม ต้องมองให้ลึกลงไปถึงความสามารถในการจ่ายหนี้จริง ๆ และคุณภาพของกำไร
ใช่เลยค่ะ สำคัญมากเลย การดูแค่กำไรบรรทัดสุดท้ายอาจไม่พอ ต้องเข้าใจโครงสร้างหนี้สิน แล้วก็ความสามารถในการสร้างเงินสดจริง ๆ ด้วย ซึ่ง Penn Central เนี่ยมันเปราะบางกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ
น่าคิดมากครับ โอเค งั้นเราไปต่อกันที่กรณีที่ 2 นะครับ Ling Temco Vought หรือ LTV อันนี้ก็เป็นอีกแบบเลย LTV นี่ภาพชัดมาก คือสร้างอาณาจักรธุรกิจแบบโอ้โหรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ ขยายตัวเร็วมากด้วยการเข้าซื้อกิจการหรือ M&A เป็น 10 10 บริษัทเลยนะครับ หลายอุตสาหกรรมมาก
ใช่ค่ะ ตั้งแต่อิเล็กทรอนิกส์ การบิน เหล็กกล้า เยอะแยะไปหมด กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า conglomerate หรือกลุ่มบริษัทที่ทำธุรกิจหลากหลายมาก ๆ ซึ่งโมเดลแบบเนี้ยมันก็ฮิตกันอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ แต่เกรแฮมชี้ว่าการขยายตัวแบบ LTV เนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยการก่อหนี้เป็นหลักใช้ leverage สูงมาก แล้วก็โครงสร้างการเงินซับซ้อนมากค่ะ
ฟังดูก็เสี่ยงแล้วนะครับ แล้วจุดจบของอาณาจักรที่สร้างบนหนี้สินแบบนี้มันเป็นยังไงครับ
ก็อย่างที่พอจะเดาได้นะคะ พอสถานการณ์เริ่มไม่เป็นใจ เศรษฐกิจอาจจะชะลอ หรือธุรกิจที่ซื้อมาบางตัวมันทำผลงานได้ไม่ดี ภาระหนี้สินมหาศาลที่แบกไว้ มันก็เริ่มออกฤทธิ์ค่ะ สุดท้าย LTV ก็ขาดทุนหนักมาก ขาดสภาพคล่องรุนแรงจนต้องทยอยขายกิจการที่เคยซื้อมาทิ้งไปเพื่อเอาตัวรอด คือสร้างเร็วก็พังเร็วเหมือนกันค่ะ
แต่ก็น่าสงสัยนะครับ ทำไมสถาบันการเงินหรือแบงก์ต่างๆ ถึงกล้าปล่อยกู้เยอะขนาดนั้น ให้กับบริษัทที่ดูเสี่ยงๆแบบนี้
นั่นแหละค่ะ เป็นคำถามที่เกรแฮมตั้งไว้แบบคมมาก ท่านวิจารณ์เลยว่าสถาบันการเงินตอนนั้นอาจจะหย่อนยานเรื่องมาตรฐานการปล่อยกู้ไปหน่อย อาจจะมองแค่ขนาดของดีลใหญ่ ๆ หรืออาจจะเคลิ้มไปกับกระแสความนิยมสร้าง conglomerate โดยที่ไม่ได้ประเมินความเสี่ยงจริง ๆ ให้ดีพอ มันก็สะท้อนความละหลวมของระบบตอนนั้นเหมือนกันนะคะ
แสดงว่าบทเรียนจาก LTV คือต้องระวังมาก ๆ กับบริษัทที่โตเร็วผิดปกติ จากการเข้าซื้อกิจการต่อเนื่อง โดยเฉพาะถ้าการซื้อนั้นใช้เงินกู้เป็นหลัก มันเหมือนโตไม่ยั่งยืนใช่ไหมครับ เหมือนวิ่งเร็วไปจนขาพันกันล้มเอง
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ การเติบโตที่เร็วมากๆ แล้วก็พึ่งพาหนี้สินเยอะเกินไป มันสร้างความเปราะบางทางการเงินเสมอ นักลงทุนต้องแยกให้ออกนะคะ ระหว่างการเติบโตจากธุรกิจเดิมจริง ๆ ที่เรียกว่า organic growth กับการเติบโตจากการซื้อกิจการ ที่อาจจะแค่ทำให้บริษัทดูใหญ่ขึ้น แต่ไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นจริง หรืออาจจะซับซ้อนเกินกว่าจะบริหารได้ดีก็ได้ค่ะ
เข้าใจเลยครับ ต้องดูคุณภาพของการเติบโต ไม่ใช่แค่ขนาด ทีนี้มาถึงเคสที่ 3 NVF Corp ซื้อ Sharon Steel อันนี้ก็น่าสนใจเพราะมันเป็นดีลแบบปลาเล็กกินปลาใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ NVF บริษัทเล็กกว่ามาก เข้าไปซื้อกิจการ Sharon Steel ที่ใหญ่กว่าตัวเองตั้ง 7 เท่า
ฟังดูเหมือนจะเก่งนะครับ แต่ในโลกการเงินดีลแบบนี้มันน่ากลัวไหมครับ
ก็น่ากลัวค่ะ เพราะผลกระทบแรกที่เห็นชัดๆ เลยคือ NVF ต้องไปกู้เงินมาเยอะมาก ต้องแบกหนี้มหาศาลเพื่อมาซื้อกิจการนี้ แต่ที่แกรแฮมชี้ให้เห็นแล้วมันน่ากังวลกว่านั้นอีก คือการใช้กลยุทธ์ทางบัญชีที่มันซับซ้อน แล้วก็อาจจะทำให้เข้าใจผิดได้ เพื่อให้ตัวเลขการเงินหลังควบรวมมันดูดีกว่าเป็นจริงค่ะ
กลวิธีทำบัญชีที่ว่านี่มันเป็นแบบไหนครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
เกรแฮมยกตัวอย่างรายการที่ดูแปลก ๆ ในงบการเงินของ NVF นะคะ เช่นการตั้งรายการค่าใช้จ่ายหนี้สินรอการตัดบัญชี หรือ deferred debt expense จำนวนเยอะมาก คือว่าง่าย ๆ มันคือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงจากการกู้เงินนั่นแหละค่ะ แต่บริษัทเลือกที่จะไม่รับรู้เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดทันที แต่ค่อยๆ ทยอยรับรู้ในงบกำไรขาดทุนหลาย ๆ ปีแทน วิธีนี้มันก็จะช่วยพยุงตัวเลขกำไรในระยะสั้นให้ดูดีขึ้นได้
อ๋อ เหมือนซุกปัญหาไว้ก่อน ค่อยๆ ทยอยรับรู้ทีหลัง
อาจจะมองแบบนั้นก็ได้ค่ะ นอกจากนี้ก็อาจจะมีเทคนิคอื่น ๆ อีก เช่น การตีราคาสินทรัพย์ของ Sharon Steel ให้ต่ำกว่าที่ควรจะเป็น เพื่อให้เกิดกำไรทางบัญชีจากการซื้อของถูก bargain purchase gain หรือการบันทึกค่าความนิยม goodwill เยอะ ๆ จากการซื้อแพงกว่ามูลค่าสินทรัพย์ ซึ่งค่าความนิยมนี้มันก็ไม่ได้จับต้องได้จริงเสมอไปนะคะ
ฟังดูซับซ้อนมากเลยครับ แล้วนักลงทุนทั่วไปอย่างเราๆท่านๆ จะจับสังเกตเรื่องพวกนี้ได้ยังไงครับเนี่ย
แกรแฮมเน้นเลยค่ะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่โครงสร้างดีลมันซับซ้อนมาก ๆ ผิดปกติ หรือมีรายงานบัญชีแปลก ๆ ที่ต้องไปอ่านคำอธิบายยาว ๆ ในหมายเหตุประกอบงบอะนั่นแหละค่ะ คือสัญญาณเตือนภัย ให้นักลงทุนต้องระวัง ต้องตั้งคำถามเยอะ ๆ ความโปร่งใส ความเรียบง่ายมักจะเป็นสัญญาณที่ดีกว่าค่ะ ความซับซ้อนที่เกินจำเป็นอาจจะใช้เพื่อปกปิดอะไรบางอย่างก็ได้
เหมือนกับว่าถ้าเราอ่านงบการเงินแล้วรู้สึก เอ๊ะ งงงๆ ซับซ้อน มีศัพท์เทคนิคแปลกๆ เยอะไปหมด อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ บทเรียนก็คือ อย่าไปหลงกับความซับซ้อน ให้ความสำคัญกับความชัดเจน ความโปร่งใสมากกว่า
หลักการนั้นสำคัญมากค่ะ ความเข้าใจง่ายนี่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของนักลงทุนเลย ถ้าเราไม่เข้าใจว่าบริษัททำอะไร หรือตัวเลขในงบมันหมายถึงอะไรจริง ๆ ก็ยากที่จะประเมินความเสี่ยงและมูลค่าที่แท้จริงได้ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ มาถึงกรณีสุดท้ายกันครับ AAA Enterprises อันนี้ออกแนว ความคาดหวังล้วนๆเลยใช่ไหมครับ การเก็งกำไร
ใช่เลยค่ะ AAA Enterprises นี่เป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยของการเอาบริษัทเล็กมาก ๆ ที่แทบจะยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะคะ เข้ามาระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์หรือ IPO ด้วยการประเมินมูลค่าที่แบบสูงลิ่วจนไม่น่าเชื่อ โดยอาศัยคำว่า franchise ซึ่งตอนนั้นเป็นคำฮิตติดตลาดมาก ๆ มาเป็นจุดขายค่ะ
อารมณ์เหมือนยุค .com หรือยุคหลังๆ ที่มีคำว่า AI หรือ Blockchain อะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ ที่แค่มีคำนี้แปะอยู่ก็ดึงดูดนักลงทุนได้แล้ว
ประมาณนั้นเลยค่ะคำว่าแฟรนไชส์ตอนนั้นมันสร้างจินตนาการสร้างความคาดหวังได้ง่าย แม้ว่าตัวธุรกิจจริง ๆ อาจจะยังพิสูจน์ตัวเองไม่ได้เลยก็ตาม
แล้วพอเข้าตลาดมาแล้วเป็นไงครับ AAA Enterprises
หุ้น IPO ตอนแรกราคา 13 ดอลลาร์นะคะ ถูกนักเก็งกำไรไล่ซื้อจนราคาพุ่งไปถึง 28 ดอลลาร์แป๊บเดียวเองทำให้มูลค่าตลาดของบริษัทหรือ Market Cap เนี่ยสูงกว่ากำไรปีล่าสุดตั้ง 115 เท่า
โห PE 100กว่าเท่า สูงมาก ๆ นะครับสำหรับบริษัทเล็ก ๆ ที่ยังไม่แน่นอน
สูงมากค่ะ แต่สุดท้ายพอความจริงปรากฏว่าธุรกิจมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่ฝันไว้ บริษัทก็ขาดทุนหนัก แล้วก็ต้องยื่นขอล้มละลายไปในเวลาไม่ถึง 2 ปีหลัง IPO ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่านักลงทุนยอมจ่ายแพงขนาดนั้นเพื่อซื้อความฝัน แกรแฮมเขามองปรากฏการณ์แบบนี้ยังไงครับ
เกรแฮมให้ความเห็นที่น่าสนใจมากค่ะ ท่านบอกว่าพฤติกรรมของนักเก็งกำไรที่เป็นสาธารณชนเนี่ยมัน ยากที่จะแก้ไขหรือห้ามกันได้ คือคนส่วนใหญ่มักจะพร้อมกระโจนเข้าใส่หุ้นตัวไหนก็ได้ที่กำลังวิ่ง หรือกำลังเป็นที่นิยม โดยที่ไม่ค่อยสนใจราคาหรือพื้นฐานธุรกิจจริง ๆ อารมณ์ความโลภ การตามกระแสมักจะมีอิทธิพลเหนือเหตุผลค่ะ
แล้วพวกสถาบันการเงินหรือวาณิชธนกิจที่เอาหุ้นแบบนี้มาขายล่ะครับ
ท่านก็วิจารณ์ไปถึงตรงนั้นด้วยค่ะว่าบางที investment banks ก็อาจจะนำหุ้นที่คุณภาพไม่ค่อยดีหรือเสี่ยงสูง มาเสนอขายให้นักลงทุนรายย่อย เพียงเพื่อหวังค่าธรรมเนียม ท่านก็เลยเตือนนักลงทุนเสมอว่าให้อยู่ห่างๆหุ้นร้อนหรือ hot issues พวกหุ้นที่ถูกปั่นกระแสเก็งกำไร เพราะราคามันมักจะเกินมูลค่าจริงไปไกลแล้วค่ะ
บทเรียนจาก Triple A Enterprises นี่ชัดเจนสุดๆ เลยนะครับว่า อย่าไปหลงกับคำการตลาดสวยๆ หรือกระแสฮิตชั่วข้ามคืน แต่ให้กลับมาถามคำถามพื้นฐานเสมอว่า ธุรกิจนี้ทำอะไรกันแน่ สร้างรายได้กำไรยั่งยืนได้จริงไหม มีความได้เปรียบอะไร การลงทุนในสิ่งที่ไม่มีพื้นฐานรองรับ มันก็ไม่ต่างจากการพนันเลยนะครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ การตัดสินใจลงทุนควรจะมาจากกระบวนการวิเคราะห์ที่มีเหตุผล ไม่ใช่การเดาหรือการตามแห่ การเข้าใจธุรกิจ ประเมินมูลค่าที่เหมาะสม แล้วก็ซื้อในราคาที่มีส่วนลดเผื่อความปลอดภัย นี่คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ
พอเรามองย้อนกลับไปทั้ง 4 เคสเลยนะครับ Penn Central LTV NVF แล้วก็ AAA Enterprises มันมีอะไรที่เป็นแก่นร่วมกันที่แกรแฮมอยากจะบอกเราครับ
ถ้าเราเชื่อมโยงทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ จะเห็นว่าทุกกรณีเลย มันตอกย้ำหลักการสำคัญที่สุดข้อหนึ่งของการลงทุนแบบเน้นคุณค่าที่แกรแฮมเน้นย้ำเสมอ นั่นคือ ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือ margin of safety ค่ะ
ช่วยขยายความหลักการนี้อีกทีได้ไหมครับ ว่ามันเกี่ยวกับเคสพวกนี้ยังไง
ค่ะ แนวคิด margin of safety ก็คือการที่เราซื้อหลักทรัพย์ในราคาที่มันต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง หรือ intrinsic value ที่เราประเมินไว้อย่างสมเหตุสมผลนะคะ ส่วนต่างระหว่างราคาที่เราซื้อกับมูลค่าที่แท้จริงเนี่ยแหละค่ะ คือส่วนเผื่อที่จะช่วยปกป้องเราจากการขาดทุน ถ้าหากว่าการประเมินมูลค่าของเรามันผิดพลาดไปบ้าง หรือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกับบริษัท หรือกับตลาดโดยรวม
อ๋อ เป็นเหมือนกันชน
ใช่ค่ะ ลองดูในแต่ละเคสนะคะ Penn Central ถ้าวิเคราะห์ดีๆ จะเห็นว่าหนี้สูง กำไรน้อย มูลค่าแท้จริงอาจจะต่ำกว่าราคาหุ้นในตลาดมาก หรือแทบไม่มี margin of safety เลย LTV การก่อหนี้เยอะๆ เพื่อโตเร็วๆ มันเพิ่มความเสี่ยงแล้วก็กัดกร่อน margin of safety ของผู้ถือหุ้นไปเรื่อยๆ NPF การใช้บัญชีซับซ้อนทำให้ประเมินมูลค่าจริงได้ยาก แล้วก็อาจจะปิดบังความจริงว่าราคาที่ซื้อ Sharon Steel มันแพงไปทำให้ไม่มี margin of safety เหลือ AA Enterprise อันนี้ชัดเลยค่ะ เก็งกำไรจนราคาสูงกว่าพื้นฐาน 115 เท่า แน่นอนว่าไม่มี margin of safety ใด ๆ ทั้งสิ้น เป็นการซื้อที่ราคาสูงเกินจริงไปมาก
เข้าใจชัดเลยครับ มันคือการสร้างเกราะป้องกันทางการเงินให้การลงทุนของเรา ซึ่งทั้ง 4 เคสนี้ ล้มเหลวในการมีหรือรักษา Margin of Safety ไว้
ใช่ค่ะ มันย้ำเตือนว่าการลงทุนที่ดีมันต้องเหมือนการทำธุรกิจ คือต้องเข้าใจว่าเรากำลังซื้ออะไร และต้องไม่จ่ายแพงเกินไปสำหรับสิ่งนั้น
บทเรียนจากกรณีศึกษาเหล่านี้ถึงจะผ่านมาหลายสิบปีแล้วนะครับ แต่ผมว่ามันยังทันสมัยมาก ๆ และสำคัญอย่างยิ่งเลย เพราะธรรมชาติของตลาดและจิตวิทยาของเรา มันก็ยังมีแนวโน้มจะผิดพลาดซ้ำๆในเรื่องเดิมๆได้เสมอ
อืม จริงค่ะ
สรุปแล้วนะครับ วันนี้เราได้บทเรียนราคาแพงจาก 4 กรณีศึกษา ทั้งอันตรายของการมองข้ามสัญญาณเตือนพื้นฐาน Penn Central ความเสี่ยงของการโตด้วยหนี้แบบไม่ยั่งยืน LTV ปัญหาจากความซับซ้อนทางบัญชีที่น่าสงสัย NVF และความบ้าคลั่งของการเก็งกำไรตามกระแสโดยไม่มีพื้นฐานรองรับ AA Enterprises
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจส่งท้ายนะคะ เมื่อเราพิจารณาว่าหลุมพรางเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการมองข้ามสัญญาณเตือน การก่อหนี้เกินตัว ความซับซ้อนที่บดบังความจริง หรือการเก็งกำไรตามกระแส มันมักจะมีรากฐานมาจากอคติทางจิตวิทยาของมนุษย์เราเองนี่แหละค่ะ เช่นความกลัว ความโลภหรือพฤติกรรมตามแห่ herd mentality คำถามคือ ในยุคปัจจุบันที่ข้อมูลข่าวสารมันเร็วมาก เร็วจนน่ากลัว แล้วก็กระแสโซเชียลมีเดียมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของเราอย่างมหาศาล นักลงทุนจะสามารถสร้างเกราะป้องกันหรือกระบวนการคิดอะไรขึ้นมา เพื่อช่วยให้ตัวเองไม่ตกไปในหลุมพรางเดิมๆเหล่านี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้บ้าง นี่เป็นโจทย์ที่ท้าทายนะคะ แล้วก็น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยค่ะ